คุณเล็กขอบคุณหลายๆเด้อคุณเล็กโอ้ข้อยก็บ่ทันได้เอาใส่อันนี้อยู่ลืมไปจับใส่มือไว้ซื่อๆคาตั้งแต่เว้ากับคุณบอยอยู่ อืมนั่นล่ะไปเฮ็ดจั่งซั้นล่ะคุณบอยบ่ซั้นเราบ่ได้ขายอิหยังเดะ เพราะว่าอั่น เราได้เงินจากอันหมู่นี้ล่ะจากพี่โคนี่ล่ะ อืมไปไล่กดโลด เปิดอืม อันพอเราลงจบแล้วมันสิมีหม้องอั่นเปิดอยู่เข้าไปอั่นเปิดตรงที่อั่นไข่ปลานั่นล่ะ แล้วก็เข้าไปคำว่าแก้ไขนั่นล่ะ เออ เดี๋ยวเบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งอีกก่อน เฮ็ดให้คุณบอยเบิ่งก่อนยามเวลาเราลงโฆษณามาเราสิไปกดหม้องใด สิเฮ็ดให้เบิ่ง อืม เข้าไปตรงฟันเฟืองนี่ เข้าไปตรงฟันเฟืองแล้วก็ไปไปตรงเนื้อหานี่ เข้าไปตรงเนื้อหาแล้วบัดทีนี้ มันสิมีหม้องคำว่าอั่นสร้างรายได้อยู่เราก็ไปตรงแก้ไข แก้ไขปั๊บมันก็สิขึ้นคำว่าสร้างรายได้แล้วเราก็ไปกดตรงสร้างรายได้หั้นน่ะ อืม อย่าไปกดตรงเนื้อหาดัดแปลงก็แล้วกันห้ามไปกดเป็นเด็ดขาดเลย เพราะว่าเราบ่ได้ดัดแปลงเนื้อหาอย่าไปกดเด้อมันสิ อันนั้น เดี๋ยวมันสิไปติดเหลืองติดแดงมันสิยากอีก อืม เฉพาะเข้าไปเบิ่งอันนั้นบ่มีน่ะบัดดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ต้องต้องกด อือต้องต้องไปกดต้องไล่กดบ่ซั้นบ่ได้เดะคนเข้าไปเบิ่งสิบ่มีโฆษณาเข้าเราก็บ่ได้เงินเดะ อั่นสมมุติว่าคนเข้าไปเบิ่งสิบคนจั่งซี้โฆษณาก็สิบเที่ยเราก็ได้อีกแล้ว ผู้ใดเข้าไปเบิ่งรอบใดก็รอบใดก็ได้เงินรอบใดก็ได้เงินเพราะว่าเขาโฆษณาเดะ อืม เออนั่นล่ะไปเฮ็ดโลด บ่ซั้นบ่ได้ อันไลฟ์คือกันไลฟ์อั่นเขาเอิ้นอั่นไฮไลต์นั่นน่ะ ยามเวลาคนเข้าไปเบิ่งอั่นเราไปเฮ็ดโฆษณาไฮไลต์ก็เข้าโฆษณาซุอันซุอันเราก็ได้เงินคือเก่า คันเราบ่ไปเฮ็ดมันบ่ได้แหล้วไฮไลต์เราก็เสียศูนย์ซื่อซื่อโอ้ข้อยบ่ทันได้ เปิดอันนี้จักอันอยู่ตัวนี้แหมว่าแม่นเฮ็ดแล้วแล้วเบิดแล้วแหม อืม นั่นล่ะเข้าไปไล่เปิดเด้อ เปิดโฆษณา เจ้าเฮ็ดเป็นอยู่ดอก เจ้าบอกง่ายอยู่ ไปไล่โฆษณาโลด มันจั่งค่อยสินั่น บ่ซั้นบ่ได้ตื่มกันเดะ โฆษณาตัวใหญ่แฮ่งได้หลายเดะ โอ้ อยากนอนแล้วเนี่ย หาวงาบงาบแล้วพี่น้องเอ้ย หนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายหลายเด้อ ก็อีดอกเข้าใจง่ายก็เฮ็ดได้ไวพี่น้องเอ้ย ข้อยแฮ่งแต่ก่อนนี่โอ้ ข้อยบ่จักอิหยังข้อยมีแต่อาศัย อั่น ลูกเฮ็ดให้ ลูกเจ้านายแหน่ ลูกเจ้าของแหน่ เทิง อั่น อั่น เอ่ยชื่อบ่าวสอนนำเด้อ บ่าวสอนก็ช่วยข้อยเฮ็ดอยู่ แต่จนวินเอา อั่น เพราะว่าเรามี อั่น YouTube แบบเดียวกัน add กันเข้า add LINE add YouTube กันเข้าเนาะ กับบ่าว นั่นแต่ก่อนนี่เฮ็ดจั่งซั้นล่ะกับเลา เลาเป็นคนลาวน่ะ